ทุกคนมีวิญญาณยอดนักสู้ซ่อนอยู่ข้างใน อย่าคิดว่ามันยากเย็น อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ปลุกใจยอดนักสู้ในตัวเราขึ้นมาใหม่ แล้วสู้ให้สุดใจ ไปให้สุดทาง คำคมจากอาจารย์จตุพลชมพูนิช สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยเล่าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆจากประสบการณ์จริงจากคนเล่าเรื่อง พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ เพลินพิษ ปิยะแก้วเทพ หรือครูจ๋าค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้ส่งผ่านเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆมายังทุกๆท่านเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้ของการพูดคุยของเราเป็นครั้งที่ หกสิบห้า แล้วค่ะ ซึ่งเพจของเราได้มีการแบ่งปันพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพของคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนค่ะ ซึ่งมีอาชีพที่หลากหลายมากมายที่คนไทยสามารถที่จะทำได้ ซึ่งการพูดคุยของเราจะเล่าจากประสบการณ์จริงของคนที่ทำอาชีพนั้นๆค่ะ เป็นการแบ่งปันนะคะ เพื่อให้ง่ายกับการใช้ชีวิต และก็อยู่ในสังคมในการทำสัมมาอาชีพ อยู่อย่างมีความสุขที่ประเทศสวีเดนค่ะ เพจของเราเป็นเพจของการแบ่งปัน ดังนั้นให้กำลังใจเราโดยการกดติดตาม แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างร่วมกันนะคะ สามารถที่จะดูข้อมูลหรือว่าเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของเราทาง YouTube ได้ด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจค่ะ ในแนวทางของการที่แต่ละคนหลายๆคนคนไทยค่ะ เรียนผู้ช่วยพยาบาล งานผู้ช่วยพยาบาลพอจบมาจะมีแต่ละแผนก แต่ละสาขา แต่ละกลุ่มงานที่แตกต่างกันไปค่ะ ตามที่เราถนัด งานวันนี้น้องจบผู้ช่วยพยาบาลค่ะ แล้วได้เข้ามาทำในแผนกฉุกเฉิน และก็เริ่มเรียนเพิ่มเติมอีก ให้เป็นเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากในการที่จะพัฒนาสาขาอาชีพนะคะ ซึ่งน้องทำงานอยู่ที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ ณ ตอนนี้เราลองมาฟังดูนะคะว่า ประสบการณ์หรือการทำงานของน้องเป็นยังไงบ้าง หน้าที่การงานในแผนกฉุกเฉิน การจัดการอารมณ์ในสถานการณ์ที่วุ่นวายสับสน เกี่ยวกับการช่วยชีวิตคน จะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองฟังเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆจากคนเล่าเรื่องของเรานะคะ ขอต้อนรับน้องยุ้ยรัชดาพรพิษพล คนเล่าเรื่องของเราค่ะ สวัสดีค่ะน้องยุ้ยจ๋า
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องยุ้ยมากๆที่สละเวลาแล้วก็มาพูดคุยกับเราแบ่งปันกับเรานะคะ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นน้องยุ้ย บอกประสบการณ์ตัวเองนิดนึงซิว่าหนูอยู่ที่เมืองไทยเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็อยู่สวีเดนนานหรือยังคะ
อืม เอ่อ หนูชื่อยุ้ยนะคะ ก็ตอนอยู่เมืองไทยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เป็นคนอีสาน บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บ้านเฮาเนาะ <laughs> ก็อยู่ที่เมืองไทย สิบเจ็ด ปีค่ะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่สวีเดน แล้ว อะไรอีกนะ แล้วก็มาอยู่สวีเดนตอนนี้ได้
ตอนนี้อยู่
สิบสาม ปีค่ะ <chuckles>
อ๋ออยู่สิบสามปีแล้ว
จ้ะ ใช่ค่ะ <laughs>
อื ม
อืม
แล้วก่อนหน้าที่หนูจะมาทำงานนี้เป็นหลักหนูทำงานผ่านงานอะไรมาบ้าง
เออ เอาแค่ในสวีเดนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ช่วงปีแรกเลยที่มาคือเราไม่ได้ภาษาเลย ก็อย่าง basic เนาะ เก็บแบร์ เก็บเห็ด อะไรอย่างเงี้ย กับแม่ อะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่ไปโรงเรียน ช่วงหน้า summer เราก็จะไปเก็บเห็ด เก็บแบร์ แล้วก็พอภาษาได้นิดนึงก็เริ่มไปทำงานร้านไทยเป็นแบบว่าแคชเชียร์ เป็นล้างจาน เป็นเสิร์ฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน จนได้เริ่มเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อืมหลังจากที่หนูจบผู้ช่วยพยาบาลหนูก็ทำงานในฝ่ายไหนก่อนบ้างหรือเปล่าคะ
ก็จบผู้ช่วยพยาบาลมานะคะ ตอนนั้นยังจบไม่ดีเลยอีกประมาณ สาม เดือนจะจบจะได้รับวุฒิก็ทางโรงพยาบาล เขาก็เลยหัวหน้าเขาก็เลยถามเลยว่าจะอยากจะทำงานที่นี่ไหมช่วง sommarjobb อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำงานหน้า summer แล้วตอนนั้นหนูก็แบบเพิ่งจบแบบใหม่ๆอะไรเอ้ยยังยังไม่จบดียังไม่คิดเลยว่าจะไปทำแผนกไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยอ่ะเอาก็ได้ ก็เลยได้ทำทั้ง summer นั้นจนทำยาว สี่ ปีเลยค่ะ ที่แผนกเอ่อ Medicinsk akutvårdsavdelning ก็คือหมอว่ะค่ะ ก็คือ ก็คือลองจากฉุกเฉินมาหน่อยที่เขาส่งคนไข้มาค่ะ
อืม
อืม ใช่หลังจาก
โอเค
ใช่ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนแผนกไป ค่ะ
อืม แล้วกรณีจับพลัดจับผลูยังไงหนูถึงได้มาตัดสินใจในการเลือกเส้นทางของการที่มาอยู่แผนกฉุกเฉิน
ก็เอา เอาแรกๆเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่ทำหมอว่ะ ที่โรงพยาบาลที่เมืองที่อยู่เนาะ อยู่กับแม่ตอนแรก แล้วคราวนี้ได้เจอแฟน <laughs> เจอแฟนแล้วก็ย้ายไปอยู่สต็อกโฮล์มค่ะ สต็อกโฮล์มแล้วก็ไปทำงานโรงพยาบาล
อืม
เอ่อ บอกชื่อโรงพยาบาลได้ไหม <laughs> เออ อ่า ที่ เอ็น เค เอส ที่โรงพยาบาล ใน ใน ในสต็อกโฮล์มเนาะ ทำได้หนึ่งปีที่แผนก neuro ก็คือแผนกเกี่ยวกับด้านสมอง ทำได้อยู่หนึ่งปี แล้วตอนนั้น เราก็เลยรู้สึกว่า มันก็สนุกนะคะ แต่เรา มัน มัน มันเหมือนมีอะไรที่เราอยากจะแบบว่า utveck utveckla ก็คือแบบเราอยากจะพัฒนา พัฒนาตัวเองอะค่ะ แล้วก็เลยมีเพื่อนพยาบาลคนนึง นางบอกนาง ฉันจะไปทำฉุกเฉินแล้วนะ เธออยากมาทำกับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอก อ้าวเหรอ เออ เออ ก็น่าสน ก็น่าสนุกนะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่หนูได้ไปทำฉุกเฉิน เพราะว่าอยากทำงานกับเพื่อนด้วย แล้วก็มันเป็นอะไรที่ ห้องฉุกเฉินน่ะเป็นอะไรที่แบบมันคนละแบบ system
อืม
ก็คือมันทำงานคนละอย่างกับ avdelning เลยค่ะ มันแบบว่าไม่เหมือนกันมาก ๆ <chuckles> นั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้หนูแบบอยากจะเรียนเพิ่มอีกเป็น Specialist ใช่ อืม
พอจบผู้ช่วยพยาบาลเสร็จมาเรียนของ Specialist เนี่ย กี่ปีคะ หลังจากนั้น?
อ๋อ หนูเรียน สอง ปีค่ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ก็คือทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> แล้วก็เรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แล้วไอ้ที่ สอง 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 ปีที่หนูบอก ก็คือในระยะ สอง ปีอะ หนูเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรา อย่างน้อยเราก็ยังมีแบบว่า เอ่อ เวลาเขียนการบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ส่งงาน
อืม ดังนั้นกรณีของด้านเฉพาะทางเนี่ย ก็คือใช้เวลา ส ประมาณ สอง ปีหลังจากที่ อา เรียนจบผู้ช่วยพยาบาล อ่า หลักสูตรปกติ
ใช่ค่ะ สอง ปีค่ะ แล้วก็เป็น เอ่อ Distance ที่เรา ที่เขาคุยกันเนาะที่สวีเดน Distance เป็นแบบทำงาน ส ที่เรา ที่เราสามารถทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยได้ อืม
โย่ ใช่อยู่ ใช่อยู่
อา ใช่ค่ะ
อืม แล้วหนูต้องใช้ทักษะอะไรเป็นพิเศษไหม หลังจากที่ต้องมาเรียนเฉพาะทางอีกครั้งหนึ่งเนี่ย?
เอาแบบว่าจริง ๆ จากใจเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ ไอ้ห้องเรียนที่หนูไปเรียนอะ แล้วไปเรียนต่างเมืองด้วยนะคะ ตอนนั้นอยู่ Stockholm แล้วก็ต้องนั่งรถไฟ สอง ชั่วโมงไปเรียนต่างเมืองที่ Linköping ที่โรงพยาบาลของเขา แล้วในห้องนั้นน่ะมี มี มีนักเรียนอยู่ สามสิบ คน แล้วหนูเป็น Invandrare คนเดียว เป็น ต่าง เป็นต่างชาติคนเดียว แล้วแบบว่าเราจะกดดันมาก ๆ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  ถึงแม้ว่าหนูอะทำงานมาแล้ว เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาแล้ว หก ปี แล้วก็สามารถพูดภาษาสวีเดนได้ในระดับหนึ่ง ไม่ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือ แต่อย่างน้อยหนูก็ยังรู้สึกกดดันอยู่ดี เพราะว่าทุกคนเขาเป็น Sven หมดเลย แล้วหนูเป็นต่างชาติคนเดียว แล้วแบบเวลาเขียนการบ้าน หรือว่า เราต้องออกไปยืน present หรือเขียนในกระดาน แล้วภาษาเราไม่ได้แบบในระดับของเขาค่ะ อันนั้นแหละค่ะ คือที่หนูกดดันมากที่สุด แต่คือเขาใจดีกันมาก เขาช่วย เอ่อเพื่อนในห้องอะค่ะ
อืม
อืม ทักษะก็น่าจะเป็นภาษาที่ยากที่สุดนะคะ
อืม
<chuckles>
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
อืม มาได้ ผ่านมาได้ วันเรียนจบร้องไห้ <laughs> มันแบบ
เนาะภูมิใจ
ใช่ ใช่ค่ะอืม
ภูมิใจมาก อืม แล้วในกระบวนการของแต่ละวันในการทำงานน่ะค่ะ ตารางเวรหนูเข้าออกยังไงเอ่ย?
ก็ฉุกเฉินนะคะ มันมีหลาย หลาย หลายกะเนาะ บ้านเราเรียก หรือเวร อ่า มีหลายเวร เอ่อ ช่วงเช้าเราก็จะเข้า หกโมงสี่สิบห้า
อืม
เลิก เอ่อ บ่าย สามสิบห้า บ้าง หรือว่า ส เอ่อ สี่โมงเย็นบ้าง แล้วแต่ว่า ว่าเราจะทำตารางงานไหน อะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมีกะบ่าย ก็คือ กะ เอ่อ บ่ายสาม ถ เอ๊ย ไม่ เอ่อ บ่ายโมงถึง ส สี่ทุ่มค่ะ แล้วก็จะมีอีกกะหนึ่ง กะที่เรียกว่า กะที่แบบมาเพื่อช่วยคนที่ ท ยังทำงานอยู่ให้เขาได้ไปกินข้าว คือกะ
อา
เก้า โมงถึง สามทุ่ม ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น เอ๊ย เก้า ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ เก้า โมงถึง สามทุ่ม ใช่ แล้วก็จะมีกะที่ สี่โมง สี่โมงครึ่ง ถึง ตีหนึ่ง ก็คือมันเยอะ มันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นกะที่เป็น natt natt อะค่ะ ก็คือทำงานกะ กะดึก
กลางคืน
มันมีหลายกะมาก มันไม่ได้เหมือนแบบ Avdelning ที่มีแค่ สอง กะ เอ๊ย สาม กะก็คือกะเช้า
อืม
กะบ่าย แล้วก็ เอ่อ กะดึก
อืม
แต่ที่ Akuten ก็คืออย่างที่บอกมันเป็นฉุกเฉิน แล้วเขาต้องการ ต้องการพนักงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็เหมือนแผนกอื่น
อืม
แต่แผนกนี้ก็คือคนไข้มันมาเรื่อย ๆ อะค่ะ มันต้องมีคน พนักงานเยอะมาก อืม
อืม ใช่อยู่ แล้วหนู คือกรณีฉุกเฉินเนี่ย ชื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นแผนกฉุกเฉิน ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา หนูมีการจัดการเกี่ยวกับ ซึ่งสุขภาพร่างกายเราต้องแข็งแรง จิตใจเราก็ต้องเข้มแข็ง หนูมีการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจหนูยังไงให้พร้อมที่จะทำงานตรงนี้ตลอดเวลา
อืม โอ้ ก็อันนี้ก็ยากอยู่นะคะ แต่ แต่หลัก ๆ เลยอะ เราไม่ได้เจอเคสแบบหนัก ๆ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  ทุกวัน แต่คือวันไหนที่เราเจอเคสหนัก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เข้ามา อย่างแรกเราก็คุยกับเพื่อนที่เรารู้สึกแบบโอเคด้วย แล้วก็ แบบคุยแบบ เปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึกกัน หรือว่าเขาจะมี Kurator หนูไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกอะไร
ที่ปรึกษา
เป็น ที่ปรึกษา ใช่ ก็คุยกับเขาได้ หรือว่าที่มันหนักจริง ๆ คุยกับหัวหน้าได้ แล้วเรา เขาก็ส่งเราไปคุยกับ Psykolog
อืม
อย่างงั้นน่ะ แต่หนูยังไม่ถึงขั้นนั้นไงคะ คือแบบว่าเราก็ทำงานมานาน เราก็รู้ว่า คนเรามีเกิดแก่เจ็บตาย มันปลงกันได้ เรา เราก็ แล้วก็ เขาเรียก Lämna jobbet
อืม
alltså bakom ก่อนจะกลับบ้าน ก็คือเก็บให้มันทิ้งไว้ที่ ที่ทำงานไม่ต้องเอากลับบ้านด้วยค่ะ แล้วก็ร่างกายเนาะ เรา อย่างที่บอกทำงานหลายกะมาก มันก็จะแบบไอ้นี่หน่อย อะ ออกกำลังกายค่ะ กินวิตามินซี อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบ <laughs> ให้แบบร่างกายโอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันหยุดก็พยายามพักผ่อนเยอะ ๆ ไม่ได้แบบว่าไปไหน อะไรอย่างเงี้ย อืม ไปหาแม่กินข้าวอร่อย ๆ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ อืม
สุดยอดแล้วเนาะ ดังนั้นต้อง
<chuckles>
ต้อง ที่นี่สำคัญ ก็คือเขาบอกว่าออกมาจากที่ทำงานทุกอย่างต้อง lämna ที่ทำงาน ทิ้งไว้ตรงที่ทำงาน
ใช่ๆ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอากลับมาที่บ้านได้ด้วย มัน มันหนักมาก บางเคสมันหนักมากจริง ๆ อืม
ดังนั้นต้องแบ่งชัดเจน งานคืองาน ส่วนตัวคือส่วนตัว เราต้องแบ่ง เราต้องแยกให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยไปตลอดได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ เราถึงจะทำงานถึง หกสิบห้า ปีได้ <chuckles>
เฮ้ย
<chuckles> อืม
อีกนานมากเลย <laughs>
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วหนูคิดว่า ส มี หนูเองเนี่ยค่ะ ตัวหนูเองเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอะไรที่เหมาะสมกับการทำงานนี้มากที่สุดในความรู้สึกของหนู
อืม หนูคิดว่าหนู ที่ทำงานนะ หนูก็เป็น หนูช่วย หนูช่วยเยอะมาก ช่วยเพื่อนที่ทำงาน แบบถึงว่างานเราก็ เราก็เยอะ แต่เรารู้สึกว่าเรา ส สามารถช่วย ช่วยเพื่อนที่ทำงานได้
อืม
ไม่แบบ ไม่ได้บ่ายเบี่ยงว่า เออ นี้งานของฉันนะ ฉันไม่ทำ ฉันไม่ช่วย อะไรอย่างงี้ แล้วก็ หนูก็คิดว่าหนูก็เก่งในระดับหนึ่งในแบบการเจาะเลือด คืออันนี้คือแบบ สนุกมาก
อืม
อันนี้คือหนูชอบเจาะเลือด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นก็ มันแล้วแต่อะเนาะ เออ แต่หนูคิดว่าหนู ที่ทำงานที่หนูคิดว่าหนูมีทักษะได้ ก็คือหนูทำงานเร็ว หนูแบบ แล้วหนูก็ไม่เกี่ยงใครด้วย ก็คืออันไหนที่ทำได้ก็ทำ ไม่ ไม่ได้ไปใช้ใคร อะไรอย่างเงี้ย แล้วเอา แล้วเราก็ไปช่วยเขาด้วย เผื่อ เมื่อเขาต้องการ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะที่หนูคิดว่า <chuckles> หนูมีทักษะ อะไร แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาทำงานแต่ละงานมันต้องมี passion <chuckles> แล้วหนูชอบมาก
อืม
ชอบ Acute มาก แล้วที่จริงหนูอะ specialist ก็หนูมีด้านเฉพาะทางทั้งห้องฉุกเฉินและห้อง ไอ ซี ยู นะคะ แต่คือไอ
อือฮึ
ซี ยู หนูเคยไปทำแล้ว หนู หนู หนูไม่ค่อยชอบ หนูก็เลยมาทำที่ เอ่อ ฉุกเฉิน แต่ภายภาคหน้าเราอาจจะไม่รู้ แต่ตอนนี้แค่ฉุกเฉินก่อนค่ะ อืม
อืม เท่าที่พี่ฟัง ก็คือเนื่องจากหนูมีน้ำใจ
อาใช่ <laughs>
น้ำใจที่หนูมี เออ น้ำใจที่หนูมีให้กับเพื่อน
เออ
ๆ ไม่เกี่ยงงาน ซึ่งเป็น ส คุณสมบัติเฉพาะของคนไทยนะจริง ๆ แล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะ คนไทยเราแบบอย่างงี้เลย
เพราะ ใช่
<chuckles>
พอมันมีลักษณะนี้เนี่ย
อืม
ทำให้คนก็รัก เราก็เหมือนกับยิ่งช่วย เรายิ่งเพิ่มทักษะการทำงานเหมือนกับ practice ไปเรื่อย ๆ ฝึกไปเรื่อย ๆ ฝึกไปเรื่อย ๆ ความเชี่ยวชาญมันก็จะเกิดขึ้นทันที
ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
อืม เนื่องจากเราแชร์ เราแบ่งปัน เราช่วยเหลือ ทำให้เราได้กลับมาโดยที่เราไม่ได้หวังผลหรอก แต่มันกลับมาเอง
มันกลับมาเอง ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างเราช่วยเขาวันนี้ พรุ่งนี้ถ้าเรา ย เขา เราต้องการความช่วยเหลือ เขาก็มาช่วยเราอะค่ะ เราไม่ต้องไปแบบ
ใช่
ไม่ต้องพูดเยอะ
เนาะ
เขาก็รู้ว่าเรา ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง มันจะ ส มันจะรู้สึกกัน เฉพาะ มันจะส่งต่อหากัน
ใช่ใช่ค่ะ มันลิงก์กันได้เวลาทำงาน
<chuckles>
ทำงานกับ กับเพื่อนที่ทำงานนะ <chuckles>
ใช่อยู่ ๆ หือ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของกะ การทำงานแล้ว มีงานอะไรที่หนูรู้สึกว่ามัน มันยากมาก ๆ ที่หนูเคยเจอเคส แล้วหนูมีวิธีการแก้ปัญหา หรือแก้ไขช่วยเหลือเขายังไง กรณีเคสยาก
อืม ก็ฉุกเฉินเนาะ เราจะอยู่ บางครั้งเราจะมี เอ่อ เคสที่ Ambulance โทรเข้ามาแล้วแบบ
อืม
อย่างหัวใจหยุดเต้น หรือเป็น Trauma ต่าง
อือ
ๆ อะ รถล้ม เอ่อ หรือรถชนกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่คือใน อย่างเป็นผู้ช่วยพยาบาล หน้าที่ของผู้ช่วยพยาบาลอะ หนูไม่ได้กลัวเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เรียนมาเยอะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ช่วย เราทำงาน แล้วอย่างเงี้ย แต่มี แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยาก ยาก ยากที่สุดในการทำงานของผู้ช่วยพยาบาลในห้องฉุกเฉิน ก็คือคุยกับผู้ปกครอง Anhörig ที่เข้ามา
อืม
แล้วเขามาเจอลูก หรือ ก็คือมาเจอคนไข้ ที่เป็นแบบ ที่โดนแบบ เอ่อ ก็คือแบบหนักเลย หัว อะไรอย่างเงี้ย หัวใจหยุดเต้น อะไรอย่างเงี้ย มาเผื่อ บางครั้งก็เสียชีวิต หรือบางครั้งอาจจะเข้าไปที่ ที่ in เอ่อ ที่ intensivvård เอ่อ ไอ ซี ยู ค่ะ นั่นแหละมัน หนู หนู หนูไม่รู้อะ หนู หนูแบบมัน มันเจ็บหัวใจที่เห็นเขานั่งร้องไห้
อืม
แล้วคราวเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่ต้องไปคุยกับเขา แล้วบางครั้งอะเรา
อืม
เราไม่ได้แบบมี utbildning หรืออะไรอย่างเงี้ย ในใน
อืม
ในเกี่ยวกับสายการงานนั้นน่ะ คือเราต้องแบบไปนั่งคุยกับเขา ไปปลอบใจเขา คือบางครั้งแค่งานของเรามันก็เยอะแล้ว คือแบบ แล้วหนูก็ไม่รู้หนูจะไปคุยกับเขายังไง เอ่อ บางครั้งหนูก็คงอาจจะไม่ต้องไปคุยกับเขาเยอะ แค่ไปแบบไปอยู่ใกล้ ๆ เขาก็พอ ไปแบบให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ แต่คือแบบว่าในสถานการณ์นั้นมันยากมาก <chuckles>
อืม
อืม นั่นแหละค่ะ คือยากที่สุดสำหรับหนูที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลในห้องฉุกเฉิน หรือเป็นที่ไหนก็ช่าง avdelning หรือบ้านพักคนชรา อะไรอย่างเงี้ย เป็นได้หมด รู้ ความรู้สึกมัน มันยากอะค่ะ <chuckles>
อืม เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นการตาย
อืม
การรอดชีวิต หรือว่า
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ อืม
อืม แต่มันก็ต้อง มันก็ต้องเจอ มันก็ต้องผ่าน มันก็ต้องเข้มแข็งให้มากที่สุด
ใช่ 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 ๆ อันนั้นคือยากที่สุด แต่ แต่มันผ่านไปได้ค่ะ <chuckles> มันผ่านไปได้ อืม
ผ่านไปได้ ขอให้เข้มแข็ง ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในแนวที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดก็พอเนาะ
ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรที่หนูรู้สึกว่า พอคิดถึงในช่วงของการทำงานแล้วหนูรู้สึกประทับใจ เออ มีรอยยิ้มออกมานะ อะไรออกมานะ มีไหมคะ?
มีค่ะ มี เวลาไป ไปช่วยคนไข้ คนไข้ขอบคุณ คนไข้แบบ
อืม
คนไข้เขา uppskatta ก็คือเขาแบบ
อืม
เขาแบบ "ฉันขอบคุณมากเลยที่เธอแบบดูแลฉันอย่างดี แบบหะ เอาข้าว เอา fika มาให้"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นที่เราแบบ เรา เราก็ไม่ใช่คนรักษาเนาะ แต่เป็นหมอรักษา แต่คือเราเห็นเขามาแบบป่วยแบบ โอ๊ย แบบปวดท้องหนักมากกลับบ้าน แล้วเราเห็นเขาเดินกลับบ้านได้แบบ
อืม
สง่างามปลอดภัย แบบว่าหายดี นั่นแหละคือมันเป็นอะไรที่แบบเรา เรา เราเห็นแล้วแบบ โอ้ย ดีใจจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม
เนาะ เห็นเขาแข็งแรงเดินกลับบ้านได้นี่คือสุดยอดจริง
ใช่
ๆ
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่แบบ ซึ้งใจ <chuckles> อืม
เออ แล้วถ้าหากมีพี่ ๆ น้อง ๆ ของคนไทยเราเนี่ย อยากจะทำงานในลักษณะนี้บ้าง ทั้งที่อยู่ที่เมืองไทยอยู่ ที่มีแผนที่จะมาที่สวีเดน
อือฮึ
แล้วก็น้อง ๆ ที่เพิ่งมาอยู่แล้วอยากทำ หนูคิดว่าหนูอยากจะแนะนำในการเตรียมตัวยังไง เพื่อที่จะไม่ ได้มาทำงานใน ในจุดนี้ได้คะ
อืม เอา สอง ข้อก่อนนะคะ นะคะ
ค่ะ
คนที่ คนที่จะมาสวีเดน หรือจะย้ายเพื่อจะมาอยู่สวีเดน แล้วอยากทำงานด้านนี้ ก็อย่างอันดับแรกภาษาอาจจะไม่ได้ต้องมานั่งลงลึกแบบ
อืม
เอ่อ อ่านหนังสือเยอะ แต่คืออย่างน้อยเราค่อง อาจจะแบบ <tsk> อ่านมาบ้างนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แล้วก็ต้องมีคะแนนหรือเกรดอะไรที่มา ม มาจากเมืองไทยด้วยค่ะ มันสามารถเทียบได้
อืม
แล้วคราวนี้สำหรับคนที่อยู่สวีเดนก็ ก็ต้องเรียนภาษาอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ ต้องฝึกนิดหน่อย หรือ อะไร หรือไงประมาณนี้ค่ะ แต่ แต่อันดับแรกหนูคิดว่าภาษา เพราะว่าภาษามันทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้ มันทำให้เราเข้าใจเวลาสอบ หรือจะ หรือจะสื่อสารกับคนไข้ คือ ม มัน อย่างเราอะเป็นคนต่างชาติ ภาษามันเป็นมาอันดับ หนึ่ง อยู่แล้วอะค่ะ หนูคิดว่าคนไทยเก่งอยู่แล้วทุกอย่าง คณิตศาสตร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางคนเรียนเป็นหมอเป็นพยาบาลได้หมด แต่คืออันดับแรกคือภาษาเลย มัน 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 สำคัญที่สุดสำหรับหนูที่หนูคิดว่า คิดว่านะคะ อืม
ดังนั้นต้องเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องของภาษา แล้วทุกอย่างก็จะเข้ามาเป็นไปตามกลไกของเขาเอง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเมืองไทยใครจบอะไรมา เอามาให้หมดเลยเกรด เอามาให้หมด ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเอามา เอามาให้หมดค่ะ มัน มันช่วยได้ อืม
ใช่อยู่ ไม่ต้องกั๊กไว้ ไม่ต้องหยิบเอาไว้ที่เมืองไทย ให้เอามาให้หมดแปลมาให้หมด
ใช่ ใช่ เอามาให้หมด แปลให้ มาให้หมดเลยค่ะ อืม
หนูทำเพจ ทำ อ่า ช่องในส่วนของเฟซบุ๊กด้วยใช่ไหม?
ใช่
ใช่ไหมคะ?
ๆ หนูทำ เอ่อ ในเฟซบุ๊กอะ หนู มันชื่อยุ้ยผู้ช่วยพยาบาลประเทศสวีเดน ตอนนี้มีคนติดตาม ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าคน แล้วใน TikTok ด้วยค่ะ TikTok ก็ชื่อยุ้ยสวีเดน ก็คือหนูก็จะแชร์ แชร์ แชร์ประสบการณ์ แชร์ว่าในฉุกเฉินทำอะไรบ้าง หรือเขา หรือโรคนี้เขาเรียกว่าอะไร การเจ็บป่วยเขาเรียกว่าอะไร อะไรค่ะ คือเป็นแบบ เบสิก ที่ผู้ช่วยพยาบาลทำ หรือว่าเรียกที่ใน ที่ใช้ในภาษาสวีเดนอะค่ะ เพราะว่า
อืม
มันก็ หนูคิดว่ามันก็ มันก็สามารถ เอ่อ ช เขาเรียกนะ ช่วยให้คนที่อยากจะเป็นผู้ช่วยพยาบาล หรือทำงานในฉุกเฉินเหมือนหนูอะ ก็คือเป็น inspiration ให้เขาได้ อย่างเงี้ยค่ะ อืม
ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของงาน
ก็
อ่า ที่แผนกฉุกเฉิน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเฉพาะทาง เกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยพยาบาลในการที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องของฉุกเฉิน สามารถไปติดตามช่องของน้องยุ้ยได้นะคะ เพื่อจะดูเข้าไปในรายละเอียด แล้วก็สามารถที่จะสอบถามโดยตรงกับน้องยุ้ยได้เลย
ได้ ได้ค่ะ หนูช่วยหมดเลย ใคร ใครพิมพ์มาถามจะสัมภาษณ์งานยังไง ต้องลง เตรียมตัวยังไงอะ หนูช่วยหมด หนูช่วยไปหลายคนมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ได้งานดี เงินเดือน โอเค เยอะ <laughs> เยอะเลยค่ะ อันนี้เยอะมาก เออ ถามหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยม
อืม
อา เยี่ยมมากเนาะ ช่วยเหลือกันคนไทยเรา ช่วยกันสนับสนุนกันเพื่อให้อยู่ที่นี่ได้
อืม ใช่ๆ
เอออยู่ในสังคมเขาได้เรา
ใช่ หนูชอบ
เรายินดี
ไม่ใช่ว่าเรา
ยินดี
เราโลกสวย แต่เรา หนูอยาก หนูอยากให้คนไทยได้แบบว่า อย่างเงี้ย
อืม
เออ มาอยู่ต่าง ต่าง ส ต่าง ต่างแดนเราต้องช่วยกันอะค่ะ เออ
ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด เหมือน เหมือนเพจของที่พี่กำลังสัมภาษณ์หนูนี่เหมือนกัน ใช่ไหมคะซึ่งผู้คน
ค่ะ ค่ะ
คนไทยเรามีน้ำใจอยู่แล้วล่ะ ช่วยเหลือกัน แนะนำกัน
ใช่
เพื่อให้เพื่อให้พี่น้องคนไทยของเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่ต่าง
อืม
แต่อยู่อย่างมีความสุข
อืม
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ ที่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นแหละ
อืม ๆ สำคัญมาก ดังนั้นถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามน้องยุ้ยนะคะ ติดต่อไปหาน้องยุ้ยโดยตรงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเขียน อ่า เพจหรือว่าของ เขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้ไว้ให้ที่ ที่ที่
ค่ะ
ที่ท้ายสัมภาษณ์ เผื่อใครจะ
ได้ ได้
สนใจ อืมจะได้ถามได้โดยตรงนะคะ
ได้ ส่งได้เลยค่ะ inbox มาได้เลย <chuckles>
อืม ได้เลย
อืม
อ่า
อืม
สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากให้กำลังใจพี่น้องคนไทยของเราที่กำลังจะมาอยู่ หรือว่าอยู่แล้ว แล้วพยายามที่จะหาการหางานทำ เพื่อที่จะเฮา เขาจะได้มีกำลังใจในการเข้าสู่สังคม หรือว่า อ่า หางานทำ
อืม
ได้ในโอกาสต่อไปมั่งคะ
อืม อยากจะบอกว่าอันดับแรกไม่ต้องกลัวเลยค่ะ บางคนกลัวว่าภาษาไม่ได้ หรือว่าแบบอาจจะไป ไปสมัครงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย กลัว กลัวภาษา ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเราอะเรียนภาษา เรา เรา เราได้ เราได้เรียนรู้กับที่ทำงานอยู่แล้ว แล้วคราวเนี้ย ก็คืออย่างที่บอก ภาษามันเป็นอันดับ หนึ่ง นะ ถ้าจะทำงานกับคนไข้หรือเกี่ยวกับโหวต อย่างเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่านหนังสือเยอะ ๆ หรือถ้าดูทีวี อะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงสวีเดน อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> นั่นแหละค่ะ มันไม่ได้ยาก คนไทยเก่งมาก หนูบอกเลยว่าคนไทยเก่งมาก ทำงานดีมาก ๆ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  ขอแค่แบบฝึกฝน แล้วก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราเลยจริง
อืม
ๆ ค่ะ มีบ้างร้องไห้แบบท้อแท้ แต่คือถ้า ถ้าผ่านไปได้แล้วมัน <tsk> มัน เขาเรียกมันคุ้มค่ามาก
อืม อืม
ใช่ค่ะ อืม
ใช่อยู่ วันนี้ขอบคุณน้องยุ้ยมาก ๆ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเล่าประสบการณ์ดี ๆ ให้กับเรา ใคร ๆ ที่สนใจหรือว่ามุ่งตรงไปหากรณีอยู่แผนกฉุกเฉิน หรือว่าเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยพยาบาล ก็สามารถที่ติดต่อหาน้องยุ้ยได้โดยตรง วันนี้ขอบคุณน้องยุ้ยมาก ๆ นะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเรา
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จ๋าที่สัมภาษณ์
<unintelligible>
หนูแบบ แบบปลาบปลื้ม ปริ่มปริ อะไร ก็ ก็นั่นแหละค่ะ
<chuckles>
ไว้ ไว้เจอกันรอบหน้าถ้ามีอะไรค่ะ
จ้ะ ยังไงโอกาสหน้าเราจะได้ร่วมมือกันอีกนะคะ น้องยุ้ยจ๋า
ค่ะ ค่ะ ๆขอบคุณค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องยุ้ยนะคะ ประสบการณ์ดี ๆ ค่ะ สิ่งดี ๆ หลาย ๆ คนอยากจะแบ่งปัน หลาย ๆ คนอยากจะเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของคนไทยเราที่เป็น การแบ่งปัน มีน้ำใจช่วยเหลือกัน เป็นคุณลักษณะพิเศษที่ชาติอื่นไม่มีนะคะ คนไทยเราจะมีลักษณะนี้เยอะมาก ช่วยเหลือกันค่ะ แบ่งปันกันค่ะ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิชาชีพ ผู้ช่วยพยาบาลและมุ่งตรงไปที่แผนกฉุกเฉิน หรือว่าช่วยเหลือฉุกเฉิน สามารถติดต่อหาน้องยุ้ยได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณน้องยุ้ยมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องราวอาชีพอะไรที่ไหนอย่างไร ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เรามาเล่า ติดต่อมาหาเราค่ะ ยินดีที่จะเป็นผู้ส่งผ่านเรื่องราวดีๆ เรื่องเล่าดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอลงท้ายด้วยคำคมสอนใจที่ว่า น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน ฟ้าแจ้งเกินไปก็ไร้เดือน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ